สวัสดีจ้า จ้ะมื้อนี้ฟาร์มหอยอ้วนก็จะพามากิน หอยเชอรี่นะคะ จะมากินหอยเชอรี่ แต่วันนี้จะเป็นเชอรี่สีดำนะคะ จะบ่แม่นเชอรี่สีทองนะคะมื้อนี้เป็นหยังจึงค่อยพามากินหอยเชอรี่สีดำเพราะว่าหอยเชอรี่สีดำม่วนนี้เลี้ยง น้ำใสนะคะ มันจะกรอบกรุบกรอบหวานอร่อยมาก บ่แพ้หอยเชอรี่สีทองคือกันเด้อมีแต่คน จะกินหอยเชอรี่สีทองนะคะ จนลืมหอยเชอรี่สีดำไปเลย นี่น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มกวนเฮ็ดเองนะคะ เฮ็ดเอง แสนอร่อยเลยนะคะ นี่ก็ แจ่วแมงดานะคะ นี่ก็ผักเขานะคะ ผักเครื่องเคียงต่างๆนะคะ นี่ก็แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงนะคะ โอ้ยแซ่บค่ะ แซ่บมากเลย ผักอีเลิศก็จากสวนเฮาเองนะคะ ผักอันนี้หมูเห็ดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จากสวนเฮานะคะ กินแบบปลอดเคมีเลยค่ะ มาเอามาลงมือกัน เนี่ย ควรห่อไว้นะคะ ห่อไว้แล้วนะคะห่อหนึ่งแต่ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ ผักอีเลิศนะคะ เป็นจอกสินะคะ กินเมียงบักหอยนะคะ เมียงเบิดหัวเลย อย่าไปเฮ็ดคำหน่อย มันบ่แซ่บ ต้องเฮ็ดคำใหญ่ๆนี่ตอนกระเทียมนะคะ ใส่ค่ะ กรุบกรอบมาก ลืม ว่าจะเอามาใส่ในจิ้ม เราเป็นอย่างกินกับก็ได้ ผัก แซ่บค่ะแซ่บแฮง ใส่ข้าวเนี่ยมันสิเป็นโพง แซ่บ หรือสิกินแบบนี้ก็ได้ค่ะ กินแบบนี้ก็ได้ เนี่ย นี่ อร่อยมากค่ะ อันนี้เขาก็ฮ้องกันนะคะ เอาน้ำจิ้มใส่ ทำถูกน้ำตา ขิงแก่ ต้านโควิดนะคะ ขิงแก่ หอมแดง ตะไคร้ บ่อยากพูดหลาย นี่นะคะ แซ่บแฮง อร่อยมาก อร่อยอีหลี ข้าวเหนียวค่ะ บ่ต้องกินข้าวหลาย แต่ว่ากินแน่เดี๋ยวมันสิเป็นซาง ได้รสชาติจี๊ดจ๊าดนะคะ เมี่ยงอีกจักหน่อยค่ะ เมี่ยงอีก เอาหัวใหญ่ๆ เลย หวานจ่วยๆ แจ่วแมงดา อย่าไปจ้ำ คุยเอา ต้นหอม ขึ้นฉ่าย กินผักให้เป็นยานะคะ ม้วนเข้าไป ป๊าด เบิ่งแน่ละหัวนี่ โอ้ย เอาเบิดคำเลย เอาเบิดคำเลยค่ะ อันไหนสิแซ่บส่ำบักหอย
ทำไมแม่ก็ใส่ด้านเหรอ
จักสิเว้าว่าจั่งใด บอกเลยคำเดียว แซ่บ แซ่บอีหลีนะคะ เนี่ย แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดฟาร์มหอยเชอรี่สีทอง ฟาร์มหอยโข่ง หอยปัง แล้วก็หอยขมนะคะ ที่อยู่ฟาร์มหอยอ้วนนะคะ แต่ว่าก็มีหอยเชอรี่สีดำนำนะคะ แซ่บอีหลี ถ้าแม่นว่าผู้ใดอยากได้สูตรไปเฮ็ดหอยเชอรี่สีดำ อยากได้สูตรว่าเฮ็ดจั่งใดหอยเชอรี่สีดำสิหวานกรอบอร่อย ก็โทรมาถามอ้วนได้นะคะที่ 0887141439 หรือทักเข้ามาในเพจเฟซวิตชุดาภา คุณมีนะคะ แต่ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบน้อยๆ ของอ้วนนำแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว ให้มันเผ็ดเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งหวานนะคะ เดี๋ยว ซดแกงผักขี้เหล็ก ก็ฝากติดตามอ้วนแหน่เด้อจ้า พอให้อ้วนได้กระจายไปเรื่อย เพราะว่าชีวิตบ้านเฮาทุกมื้อนี้ก็ทุกข์ยากเนาะค่ะ อยากให้คนมีอาชีพ อยากให้เสริมอาชีพเสริมนะคะ คืออ้วนเองก็เปิดร้านนวดแผนไทยนะ แต่มาอยู่ในยุคโควิดแล้วมันเปิดบ่ได้นะคะ มันเปิดได้แต่ว่าลูกค้าก็บ่ รายได้บ่พอกินนะคะ เฮาก็เลยต้องเฮ็ดงานเสริม แต่ว่า ณ ปัจจุบันนี้งานเสริมของอ้วนก็รายได้แซงงานประจำนะคะ คือการเลี้ยงหอยขายหอยนะคะ ก็อยากให้ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ พ่อแม่พันธุ์ของอ้วนก็บ่แพงนะคะ อ้วนก็เทิงแจกเทิงแถมนะคะ จ้า อ้วนก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เนาะ มากินนำกันเด้อ ผู้ใดอยากกินก็สั่งไปกินนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า